สวัสดีครับผมธีรนันท์ ศรีบัวน้อย วันนี้พวกเราทีม BFT จะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เพื่อ ส่งเข้าแข่งขันกิจกรรม Science Show ของมหาวิทยาลัย ขอนแก่นครับ เชิญรับชมครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงศาร พันศรี
ผมนายภูมิภัทร ฮามจันทร์นะครับ
วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องน้ำแข็งเต้นระบำกันนะครับผม ก็มานะครับผมก็มีแก้วมี สีผสมอาหาร แล้วก็ น้ำมันพืชนะครับผมแล้วก็
มีน้ำแข็งนะครับ
โดยขั้นตอนแรกนะครับผมเราจะเอาน้ำแข็งนะครับผมมาผสมกับสีผสมอาหารนะครับผม ให้น้ำแข็งเป็นสีเขียวนะครับผม
ขั้นตอนที่2นะครับนำน้ำมันเทลงใส่ภาชนะนะครับ
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะนำน้ำแข็งนะครับที่แช่สีผสมอาหารไว้นะครับผมลงไปในภาชนะนะครับผม สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับผม
เรามาสรุปผลการทดลองกันเลยนะครับ จากการทดลองเมื่อนำน้ำแข็งลงไปน้ำมัน น้ำแข็งก็จะลอยอยู่ปริ่ม ของผิวน้ำมันนะครับ
และเมื่อทิ้งไว้สักพักนะครับผมน้ำแข็งจะละลายกลายเป็นน้ำนะครับผม
น้ำมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมัน จึงดึงน้ำแข็งลงจมลงด้านล่างนะครับ น้ำเมื่อหลุดจากน้ำแข็ง น้ำก็จะจมลงก้นแก้ว และน้ำแข็งก็จะลอยขึ้นบนปริ่มเหมือนผิวน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ
การทดลองเพียงครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมขอบคุณครับ
น้องๆหนูๆอย่าลืมไปทดลองนะครับ